ครับ
สวัสดีวันนี้เราอยู่ ikea
<laughs> อุตส่าห์มาอยู่ต่างประเทศก็ยังตามมาเที่ยว ikea อยู่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ikea ที่นี่ อันนี้เป็น ikea อยู่ที่อะไรนะ Palo Alto
อืม
แถวแถว San Jose ครับเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรขายบ้าง
โอเค
เน็ตไอดอลไม่ได้มีแค่เมืองไทย ที่นี่ก็มีเหมือนกันนี่ ring light สำหรับเน็ตไอดอลคือได้ภาพหล่อๆแบบพี่คนนี้ ของเหมือนกันเลย โต๊ะนี่12 บาท ที่บ้านเราซื้อไป3ตัวจำไม่ได้ละกี่บาท เฮ้ยเฮ้ยนี่ อ่านออกโพแองโพแอง เหมือนเป๊ะ นี่เป็นตัวอย่างการจัดห้องครัว สมจริงมาก เพราะว่ามีเป้และขวดน้ำวางกองไว้บนเคาน์เตอร์ครัว มีการวางกระเป๋ากองไว้บนเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ แบบสมจริงสุดๆ ตรงนี้เป็นโซนดีไซเนอร์ห้องครัว หัวก๊อกต่างๆ ก็เหมือนเลยอะ layout จริงๆ ใครเดิน ikea บางนามาเดินที่นี่ได้เลยหลับตาเดินได้เหมือนกันเป๊ะสำหรับใครที่พลาดกระเป๋าลองชอมไปนี่
สีตึม 7 เหรียญ 99วิไม่ใช่ว่ะ5เหรียญ99
เหมือนเป๊ะ
5เหรียญ99ใบเล็ก
5 บาทเหมือนลองชอมเป๊ะ
อุ้ยคิวคิว อันนี้7เหรียญ99
อันนี้เป็นโซนเก้าอี้ เหมือนเป๊ะ ไอ้2ตัวนั้นเรามีที่บ้านเราแล้วหมายถึงว่าบ้านกรุงเทพนะ เก้าอี้ ที่มันไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเรามาตั้งแต่ห้างเปิดครับ เรารีบออกมาจากซานตาครูซขับเข้ามา San Jose ก็อันนี้เป็นตัวอย่างออฟฟิศ นี่กับห้องทำห้องเกมเมอร์ นี่คือห้องในฝันของเด็กๆ และวัยรุ่นว้าว อันนี้เท่มากเลย ถัดจากโซนออฟฟิศมาก็เป็นโซนตัวอย่างห้องนอน ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เหมือน ikea บ้านเราไม่ได้มีอะไรไม่มีอะไรน่าตกใจว่าห้องนอนจัดไม่สมจริงอะ ถ้าจัดสมจริงต้องแบบมีเสื้อผ้าวางกองบนเตียง มีกระเป๋า ไม่ยอมทำเหมือนห้องครัว จำเตียงนี้ได้ที่เมืองไทยขาย 2,000 กว่าบาท ก็คือถ้าเกิดค่าเงินไม่เป็นแบบนี้ เป็นแบบ 28 อะไรอย่างเงี้ย ใช่ป่าวว่า ประมาณ 30 ถ้วนๆน่ะ ราคาก็จะเท่าๆกับเมืองไทยเลย พอดีว่าตอนนี้ 36 แล้วก็ยังคงขึ้นเรื่อยๆ ที่น่าจะเป็นฝีมือไบเดนกับปูตินร่วมมือกันกับจีนตีกัน นี่คือช็อกโกแลตโปรดของเราที่นี่ก็มีขาย มีทุกแบบ แต่เราไม่ซื้อเราจะลดความอ้วน ตรงนี้เป็น โซนจาใส่อาหาร อันนี้ก็2.99 บาทก็3 บาทนั่นแหละ ไซส์ 17 ออนซ์ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้กี่มิลลิลิตร หน่วยที่นี่แบบปวดหัวมาก ชามดินเผา จานชามดินเผา จากไหน แอบดู Made in อะไร ไม่บอก ไม่รู้เลย นี่จานถูก 89 เซน เมื่อกี้เราแอบเห็นมัน โชว์อัพผิดไม่ได้เว้ย อันนี้แล้วกัน ชุบ นี่ไม่ใครสงสัย Made in กลับหัว Made in China ก็มีต้นไม้ทั้งจริงและปลอม แล้วก็ออกไปเป็นโกดังเหมือน ikea บางนาเป๊ะ เป๊ะ ถ้าด้านขวาเป็น as is ก็ใช่เลยเป็น as is จริงๆด้วย นี่ veggie dog hot dog cinnamon bun อันนี้คือ veggie dog 1 บาท ก็มีขายเหมือนเมืองไทยเลย นี่เราเลือกผักได้ด้วย ก็มี ช็อกโกแลต มีแบบนี้ ก็มีขนม มี Slurpee มีขนมต่างๆนานา ก็ไม่ต่างก็มี cinnamon bun ก็ เหมือนเลย